แล้วทีนี้เราอยากจะดูว่า ข้างหลังมันเป็นแนวยังไงบ้างนะครับเราใช้กระจกนะครับซื้อกระจกมาแผ่นหนึ่งนะครับใช้กระจกมาแผ่นหนึ่งแล้วก็ดูนะครับดูข้างหลัง ดูว่า อ่าเสมอกันไหม เป็นแนวดีไหมนะครับนี่นะครับดู ดูข้างหลังนะครับดูข้างหลังเนี่ย ข้างหลังในมือนะเอามาดู ข้างหลังยังไม่เรียบร้อยนะครับเนี่ยข้างหลังยังไม่เสมอยังขึ้นสูงอีกก็ใช้ไม้มีดนั่นเนี่ย อ่าตัดลงมาอีกครับ ตัดลงมาอีกนะครับ ดูได้ยังไม่ไม่เสมอ เราใช้กระจก เป็นตัวกำหนดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับแล้วก็โกนเสร็จเราก็ดูอีกทีนะครับว่ามันได้ขนาดไหม นี่ครับ นิดเดียว นี่ครับตรงนี้นิดนึง เหลือนิดนึง เราก็ดูอีกทีว่ามันได้ไหม นะครับ เดี๋ยวได้ครับ ฝั่งนี้ได้ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนิดหนึ่งตรงนี้อ่านี่แหละครับ นิดหนึ่งนิดเดียว เนี่ย ครับดูอีกทีครับ ได้ฮะได้ติด ส่วน ด้านบนนี้ เดี๋ยววันข้างหน้าเดี๋ยววันต่อไปจะมาแนะสาธิตการซอยด้านบนให้นะครับตอนนี้ยังสั้นอยู่ซอยไม่ได้เดี๋ยวหมด หมดหัวแน่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะสาธิตในการซอยข้างบนให้นะครับซอยซอยข้างบนให้ โดยที่ไม่ต้อง ถ้ามันยาวก็ต้องซอยออกใช้วิธีการซอยนะครับวิธีการซอยเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการซอยให้เที่ยวหน้านะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็มาใช้โกนหน้าโกนหนวดโกนเกล้าออกเรียบร้อยนะครับนะครับนี่สาธิตในการตัดผมนะครับ เรียบร้อยครับเป็นนั้นมาเรียบร้อยครับ